PEA ทุ่มงบกว่า 900,000 บาท มอบความสว่างไสวที่มาพร้อมกับการประหยัดพลังงานไฟฟ้าให้กับวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดคู่เมืองลำพูน ในโครงการส่งเสริมการใช้หลอด LED ในโบราณสถาน ความงดงามตระการตาของวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารที่ปกติก็โดดเด่นจับตาอยู่แล้ว ยิ่งอลังการมากขึ้น เมื่อ PEA ทำการเปลี่ยนหลอดไฟและระบบส่องสว่างของวัดให้เป็นหลอด LED งานยิ่งใหญ่เช่นนี้นำโดยนายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายนาวินสินทุสะอาด รองผู้ราชการจังหวัดลำพูน ผู้บริหารและพนักงานจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง การติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน โดยเฉพาะการเปลี่ยนมาใช้หลอด LED เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงานในทุกภาคส่วน วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน เป็นโบราณสถานที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก ต้องใช้ระบบไฟส่องสว่างมาก การเปลี่ยนมาใช้หลอด LED นอกจากช่วยประหยัดพลังงาน ยังมีอายุการใช้งานที่นานกว่า และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากไม่มีปรอทภายในหลอด การติดตั้งในครั้งนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สนับสนุนงบประมาณจำนวน 947,449 บาท 60 สตางค์